สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายอเมริกันอย่าง Jeep กับเจ้า Jeep Apftinllo ปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกได้เลยว่ามาแรงทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดา Jeep Apftinllo เป็นโมเดลใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้ผสมผสานระหว่างความดุดันแบบออฟโรดกับความหรูหราทันสมัยที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นตั้งแต่กระจังหน้าแบบ เจ็ด ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ของ Jeep ไฟหน้าเลดทรงเรียวทันสมัยเส้นสายของตัวรถคมชัดและสีดำเงาที่ทำให้รถดูมีพลังน่าค้นหา ด้านท้ายของตัวรถก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ ด้วยไฟท้ายแบบเลดลากยาวเสริมด้วยกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตช่วยเพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้อย่างมาก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Jeep Apftinllo สองพันยี่สิบห้า จะพบกับดีไซน์ภายในที่หรูหราและล้ำสมัย เบาะหนังแท้สีดำเดินด้ายแดงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง แดชบอร์ดของรถก็ถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ใช้หน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีระบบ HUD หรือ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ด้านระบบขับเคลื่อน Jeep Apftinllo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือทางโคลนรถคันนี้ก็พร้อมลุย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ Jeep ใส่มาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Jeep Apftinllo ยังมีฟีเจอร์ล้ำๆอย่างระบบสั่งการด้วยเสียงที่สามารถควบคุมระบบต่างๆภายในรถได้ง่ายๆ ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยรวมไปถึงระบบเปิดปิดประตูท้ายแบบอัตโนมัติ ที่แค่ใช้เท้าแตะใต้กันชนหลังก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ทันที เหมาะมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ช่วงล่างของรถได้รับการปรับจูนใหม่ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความหนึบและมั่นใจเวลาขับเร็ว ตัวถังของรถใช้โครงสร้างใหม่ที่มีความแข็งแกร่งแต่เบา ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและเสถียรภาพในการขับขี่ สำหรับในประเทศไทยยังไม่มีการเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Jeep Apftinllo สองพันยี่สิบห้า แต่คาดการณ์ว่าหากนำเข้ามาจำหน่าย ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ สองจุดแปด ถึง สามจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่เลือก ในแง่ขององค์การใช้งาน Jeep Apftinllo ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกเมืองได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่มีความแตกต่างไม่ซ้ำใครและยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างครบถ้วน สรุปแล้ว Jeep Apftinllo ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ที่มาครบทั้งความสวยงามความแรงและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะถนนแบบไหนรถคันนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข่าวสารในวงการรถยนต์ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ